ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ โอเคครับ ก็พบกันในเกม Seven Knights นะฮะ <coughs> พอดีเจ็บคอนิดหนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็จริงๆแล้วก็3วันที่แล้วสองสามวันก่อนเนี่ยเขามีการอัป patch ใหญ่นะครับ ซึ่งการอัป patch ครั้งนี้ก็ จะมีตัวละครนะครับ เดี๋ยว <laughs> แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นะมีตัวละคร มาใหม่นะฮะ อยู่ในทวีป ไอซาดิ มันช้าจังวะแป๊บหนึ่งฮะ นี่ฮะ ก็จะมี เฟิงเหยียนกับ โซอี้นะครับ แล้วก็มีนกนะหงส์พวกฟินิกซ์นะครับมังกรนะครับ คือเรียกได้ว่าแพทดินแดนจักรพรรดินี่มาเต็มนะครับ โอเค อันนี้ในเซิร์ฟไทยนะฮะ ก็แล้วก็กล่องน้องเมย์นะครับ กล่องอันนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ กล่องน้องเมย์ดียังไงนะก็ไปดูร้านค้าแป๊บนึง ไปดูในร้านค้าอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะเล่นในโปรแกรมนี้มันอาจจะ มีช่วงช้านิดหนึ่งนะครับ โอเคไหนละกล่องน้องเมย์ น้องเมย์นี่ครับกล่องน้องเมย์ครับก็ดู ก็ดีกล่องน้องเมย์นะครับ อันนี้ดูไม่ได้นะครับ ประมาณผมซื้อประมาณ318 บาทนี่แหละครับ ก็จะได้ นี่ครับ อันนี้วันแรกนะครับได้500 รูบี้วันต่อมาได้50 50ไปเรื่อยนะครับ สรุปแล้วก็ได้ 1,650 รูบี้แล้วก็120 โทปัสนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวชื่อโซอี้นี่ครับ พอดีเปิดได้นะครับ 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาวนะครับ ตัวนี้4ดาว ตัวนี้4ดาวนะครับ พอดีเปิดได้4ดาว 5 ดาว แล้วก็6ดาวนะครับ มาแบบ combo set เลยทีเดียว โอเค เราจะมารีวิวความสามารถของโซอี้นะครับ แล้วก็มา ใช้มังกรแล้วกันนะครับ โชว์มังกร มังกรนี้ก็ไม่เก่งนะมังกรไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ โอเคเราก็จะไปเอาโซอี้ไปลง เราจะไปลงเอาโซอี้ไปลง PVP กันแล้วกันนะครับ ไปลง arena โอเค ครับกดไปเลยนะครับ ลักษณะเด่นนะครับของโซอี้นะครับก็จะมีความสามารถ ของโซอี้นั้น ก็คือ ทำให้การโจมตี5 turn นะครับคือ skill 5 turn มาเถอะเป็นศูนย์หมดนะครับ เราได้ให้ดูนะครับ เป็นศูนย์ข้อดีตรงนี้แหละครับแต่แล้วก็คือการโจมตีก็ไม่ได้ ดีอะไรมากนะครับ อาจจะ lag ๆนิดนึงนะครับ พอดี เป็นกับเน็ตหรือเป็นกับอะไรไม่รู้ ห้ามยิงก็อารมณ์เหมือนจูฟี่อ่ะแต่ว่า บอกกับจูฟี่เพราะว่ายิง180เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนะครับเดี๋ยวเราให้ดู PVP กันแล้วกันนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็ลูลี่นะฮะ ยิง ลูดี้ ลูลี่กับลูดี้ เบลครับใส่ครับนี่ครับดูครับ จะเป็นศูนย์นะครับสถานะเป็นศูนย์ทันทีนะถ้าโจมตี5ตัวสถานะเป็นศูนย์ทันที ซึ่งได้เปรียบใน PVP นะฮะซึ่ง PVP แต่ละคนก็จะโกงใช่ปะ ใช้ตัวโจมตี5นี่ครับก็จะเป็นศูนย์ทันที3 turn นะฮะใช้ระยะเวลานานถึง3 turn แล้วถ้าโซอี้ตายก็คือผลของสถานะนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็คือเขียนโคตรๆนะครับ ด้านของเฟนเหยินผมยัง ไม่ได้มีนะครับแต่เฟนเหยินนี่สถานะคร่าวๆนี่นะน่าจะประมาณ โจมตีทางกายภาพ1ตัว 600% นะครับซึ่งโคตรแรงเลยครับแล้วก็ สถานะที่สถานะต่อเนื่องนี่ประมาณ อาจจะเรียกได้ว่า ไม่มีสถานะอะไรตีเข้านะครับนาน2 turn หรือ3 turn นี่แหละมันเหมือนกันนะครับ ก็เหมือน โซอี้นะเฟงเหยินแต่ว่าตีแรงกว่าคือเก่งกว่าเยอะพูดง่ายๆนะครับ อันนี้คือโซอี้6ดาวนะครับยังไม่ได้ค่อยใส่ของอะไรนะฮะ โอเคชนะไปเรียบร้อยครับ1ตรานะจ๊ะเลื่อนคลั่นนะ นี่นะครับโซอี้เขียนตรงนี้นะครับ ไว้ PVP ได้มังกรนี้ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวโซอี้ก่อนนะครับนี่ PVP ให้ดูนะครับต่อไปเราจะมา เอาโซอี้ให้ดูนะครับโซอี้ นะครับนี่สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ 180% ของการโจมตี1ตัวคือ1ตัวโจมตีไป ได้ 180% นะครับของ skill แล้วเพิ่มการโจมตีจุดอ่อนสร้างคำนวณความเสียหายเท่ากับ 20% ของ HP นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพ 150 นะครับต่อศัตรู3ตัวก็คือเมื่อกี้ครับท่าเหี่ยวนะฮะแล้วก็นี่ครับนี่ skill ที่จุดสำคัญนะครับ ให้อัศวินทั้งทีมได้รับ buff ที่ช่วยต้านทานความเสียหายจากการโจมตี 5 แบบ 3 turn นะครับ โจมตี 5 แบบนี้คือ skill ที่โจมตีมาเนี่ย ทั้งหมู่ 5 ครั้ง จะบล็อกได้ 3 turn ให้กลายเป็น0นะครับ ซึ่งตัวที่ตีเข้าก็จะมีลูลี่มั้งลูลี่จะตีทะลุนะครับไอ้ที่กระสุนที่มันยิงเข้ามาลูลี่ชนะนะครับแต่เรา บางทีเราต้องสังหารลูลี่ก่อนนะครับ เราจะมาดูอันนี้ 6 ดาวนะครับอันนี้ 4 ดาว ไป 5 ดาวดิ 5 ดาวนี้ 2 turn นะครับส่วน ศักยภาพ130แล้วก็ ถ้าความเสียหาย170นะครับจริงๆเราไปดูในคู่มือก็ได้นะแต่อันนี้ผมมีแล้วไงผมเลย เอามาตอนนี้อันนี้1 turn นะครับถ้า4ดาว คือเรียกได้ว่า ถ้ายิ่งดาวเยอะ ก็ยิ่งโหดขึ้นนะครับก็ตาม step ของเกมนะครับ นี่ชื่อก็จะเปลี่ยนไปสายตาดุจเยียวนักกล้าเยียวอะไรประมาณนั้นนะครับเราก็จะมาดูนะครับในส่วนของมังกรแล้วกันนะครับมังกรไม่มีเหรอ ช่างเถอะมังกรไม่มีนะครับ เอาไปดันกิวดีกว่าดันกิวอันนี้ดันกิวสไปซ์อะ โอเคดันกิวสไปซ์นะครับ กินสไปซ์ไม่ใส่ถุงนะครับไม่ใช่ไม่ใส่ถุงดิ ช่างมันเถอะมุกเอา รู้มือลั่นมือลั่น ประวัติกิวไม่ใช่ละสงครามกิวนะครับ โอเค ไป เราจะไปถล่ม นะครับ จริงๆก็ <laughs> ผมมี6ดาวแค่เนี้ย โอเคไปดูโซอี้ ในปราสาทกิวกันเลยว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับก็ skill ค่อนข้างเกลียนนิดนึงนะครับโซอี้ เกียร์3 turn แหละแต่ แล้วเราคิดว่าสู้เกิน3 turn นี่ก็ นะครับ มังกรนี่ ผมไม่แน่ใจมังกรเทนมังกรตีเข้านะมังกรตีเข้านะ ส่วน จะไปทำอะไรต่อมีสงครามมีปราสาทกิว อารีนา ดันธรรมดาดันธรรมดา ถามว่าโซอี้เอาไปเก็บเวลดีไหมครับไม่ค่อยดีนะเพราะว่า หล่อน นางนะชี ค่อนข้าง บางนิดนึงนะครับไม่ได้บางนิดนึงบางมากเลยแหละถ้าไม่ใส่เกราะใส่อะไรคือพื้นฐานของนางนี่บางมากนะครับตัวนางนี่คือโดนทีที่มอนไอระดับที่ยากอะบอสอะบอสไอแรกๆไอเปเป้อะไอเบเบ้ที่มัน จักรพรรดิเบเบ้อะที่มันใส่หมวกอะ ตีตาย อาลีก็ตีตายนะครับ ไอตัวน่ารักด้านแรกอะตีตายหมดเลยไอพวกขีดหนึ่งอะตีตายหมดเลยนะฮะ ก็เลยแบบโอ้ มันบางเกินไปนะครับแต่ยอมรับว่า damage นะครับนี่ ก็เหมือนจูฟี่มั้งแต่เบากว่าจูฟี่ นะครับ จะคล้ายๆไม่เหมือนเลยแหละไม่มันจะคล้ายมากกว่า นะครับนี่แล้วก็มี skill ที่โจมตี หมู่3ตัวนะครับ ฟาดเข้าไปเป็นศูนย์นะผมนี่โคตรเกรียน กินโคตร3 turn นะครับ <laughs> หลัง3 turn ก็โดนเต็มๆเลยครับ <laughs> โอเคก็ดูไปนะครับ ฟาด ไปฟาดเข้าไปโซอี้ยิง ลูดี้บอกไม่ยอม ติด stun จริงๆลูดี้นี้ เป็นอัศวินนะชื่อก็บอกว่าเป็นผู้พิทักษ์สมบูรณ์แบบนะครับก็คือทั้งรุกทั้งรับนะฮะ ลูดี้ก็ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเซเว่นไนท์สไปก็ดีดีหมดอะเซเว่นไนท์ คือไม่มีตัวไหนที่มันไม่ดีหรอกนะครับสถานะ <coughs> ของเซเว่นไนท์นี่คือสุดยอดทุกตัวแล้ว นะครับได้ก็อย่าได้สไปร์อย่าไปเสียใจ นะครับได้ลูดี้ก็อย่าไปเสียใจนะครับลูดี้เก่งเก่งเหมือนกันนะผมใช้ พอเปิดได้ลูดี้ที่ผมดีใจเลยตอนแรกแบบ ได้ตัวถึกมาแล้ว นะครับ ได้คิดได้ อะไรเรดโลนะครับ <coughs> ซึ่ง patch นี้ก็น่าจะกล่าวถึง จุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นของสงครามนะก็น่าจะเป็น patch ที่ล่าสุดนี้ patch ไหน patch ที่เดดโรดไปยึดครองปะ แต่ไม่รู้อะผมเล่นเกาหลีไปด้วยสลับไปแล้วก็ไปอ่านในเรื่องมานะครับนิดนึง ก็ เกาหลีน่าจะถึง Awake มั้ง Awake นะครับซีซั่น2 ก็นะครับ ดูไปครับตีสงครามกิว สงครามประสาท คือฟาด ฟาดไปฟาดไป คือนางนานมากอะ คือมัน3 turn แล้วโดนแน่ๆโดนเน้นๆเลยแหละ คือป้องกันได้แค่3 turn อะ เริ่มแล้วครับสไปเริ่มเร็วแล้วปื๊บเข้าไปครับสไปเริ่มแคนพายุแล้ว ฟาด ฟาด ถ้าสมมุติว่า ดูมันแหลกๆนะครับก็แนะนำให้ปรับ เป็นคูณ2หรือเปล่าจะลองไปทำดูนะเดี๋ยวเราจะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เราก็มารีวิวโซอี้นะครับในการลงปราสาทลง arena ลงอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รีวิวของน้องเมย์ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนมังกรกับ นกนี่ถ้าอยากให้รีวิวก็บอกนะฮะแต่เฟียนเหยินนี้ คงยังไม่ได้นะเพราะยังไม่มีนะครับแล้วถ้ามีแล้วเราจะรีบทำคลิปเลยแล้วกันนะครับ โอเคก็จบปราสาทจิวแล้วไปเลยต่อมังกรยังไม่มาเลย ก็เอาไปแค่นี้กันแล้วกันเนาะ แล้วมังกรแล้วอาจจะทำคลิปตอนนี้เฟนเหยินแน่ๆเดี๋ยวไปเปิดก่อนดีกว่าช่วงนี้ทอดกี่โมงอะ กี่โมงแล้ววะ ต้อง11 โมงแล้วโอเค ได้เวลาเปิดเฟียงเหยินแล้วครับ เฟียงเหยินของเราจะมาหรือไม่นะครับ ฟาดเข้าไปครับ เกมนี้ก็ อารมณ์เหมือน เรามานั่งดูหนังนะครับ ก็อย่าซีเรียสนะครับ บางคนบอกเฮ้ยเกมแม่ง ไม่ได้บังคับเว้ยคือคุณบังคับ คือคุณอารมณ์เหมือน manager นะครับ ก็อย่าไปใส่ใจนะครับมัน <laughs> คุณเป็นโค้ชฟุตบอล ทีมคุณเล่นดีคุณ ก็อวย ทีมคุณเล่นห่วยคุณก็ด่านะครับธรรมดานะครับอารมณ์เหมือนดูโค้ชฟุตบอลแล้วบางทีลง arena แค้นใจไง ไอ้เหี้ยทำไมไปตีตัวนั้นวะ ตีตัวนั้นแม่ง มันก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยมัน เกมมันก็เป็นบอลมัน นะครับก็อย่าไปใจร้อนนะครับเกมใจเย็นๆนะจ๊ะ โอเค ได้ 20,000 รอบแรกได้ 30,000 เลย ว่ะ โอเคมาละ quest อาจจะแหลกนิดนึงนะขอโทษด้วยครับรับไปเลยนะ โอเคผ่านไปหนึ่งละ ภารกิจรายเดือนภารกิจรายสัปดาห์ทำให้ครบนะครับ ส่วนภารกิจ quest นะครับก็ ทำไปนะครับก็จะได้อัศวินนะครับ ขี่ม้าขาวมาช่วยไม่ใช่พวก ไอ้การ์ตูน อีโรปิกนะครับ skill ตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญควร up นะครับใช้ ruby up นะครับสำคัญนะครับ โอเคมีมังกรมาไหมไม่มีนะ โอเคอ่ะ ทิ้งท้ายไปเลยก็มาเปิด นะครับเปิดเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่เปิดนะฮะ250มองไม่มีตังค์นะครับจริงๆผมไม่เปิดอยู่แล้วถึงมีนะครับตอนแรกได้500มาก็ไม่เปิดนะผมเปิดนี่ นะครับ เปิดไปเลยครับ ปาบ บาลอนนะครับ <laughs> มาลอนมาแล้วหนึ่งตัว3ดาวให้บวกให้บวก สโมกกี้นะครับ สโมกกี้มาอีกตัว 78ลีโอ คือไม่อยากกินอะลีโอช่วงนี้ อ้าวเวทได้ตัวกาก อีกรอบอีกรอบรอบท้ายแล้ว เอาเปิดให้หมดเลยอะมาไหนไหนไหนมาถึงนี่แล้ว อ้าว หมดแล้ว <laughs> เปิดตัวเฮียครับ เก็บก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ เอาเป็นว่า ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจากจะมีอีกจะมีอีก เปิดไปวินนี่ คือได้ทุกอย่างครับเปอร์เซ็นต์สุ่ม drop S สุ่มหัวโค้งนะครับแล้วจะบอกว่าดูยังไงนะครับ มาตอนนี้แล้วก็กิจกรรมอัศวินนะครับก็จะได้4ตัวนี้ในช่วงเวลานี้ นะครับ ในเวลา ประเทศเดียวกันทุกตัวประเภทเดียวกันทุกตัวนะครับ โอเค ผลถึงวันที่3เดือน3นะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปแค่นี้จริงๆนะเดี๋ยว มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนึงนะเสียดายไม่ใช้รูบี้ตั้ง100กว่าอัน ไม่ตัวกัก โอเคไปเก็บเงินก่อนแล้วกันจะเดี๋ยวไปบวกนะครับโอเคถ้าผมทำคิดอะไรก็บอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหามานะครับถ้าได้นะถ้าทำไม่ได้ก็คือไม่ทำนะครับขอเป็นเกม Seven Knights หรืออะไรที่ผมเคยทำนะครับ โอเคสวัสดีครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะชอบกดอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับข้างล่างใต้คลิปนะแล้วก็ แชร์ด้วยล่ะโอเคสวัสดีครับ